Tibicos นี่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำโปรไบโอติกที่ผสมน้ำผลไม้ครับ เราเริ่มมาจากความคิดที่อยากได้น้ำที่มันสดชื่นนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยนะครับที่เราจะมีให้เลือกเนี่ยนะครับในการดื่มเนี่ยมันก็มี น้ำเปล่าเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำเกลือแร่อะไรพวกนี้ที่เลือกมาดื่มได้เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันขาดรสชาตินะครับ ทีนี้ ตัวอื่นที่เราเลือกเนี่ยมันมีแต่น้ำตาลเยอะและไม่มีประโยชน์ที่ให้กับร่างกายเราก็เลยไปแสวงหาตัวอื่นนะฮะที่จะมาทดแทนตัวนี้ได้เนี่ยนะครับแล้วไปเจอไอ้ตัวนี้นะฮะที่มันเป็น kefir grain สำหรับการผลิต water kefir นะครับ ก็เลย สั่งตัว grain มาเนี่ยนะครับมาลองทำดูในบ้านเนี่ยนะครับ ทำเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ารสชาติมันเนี่ย สามารถเอาตัวหัวเชื้อน้ำมันเนี่ยนะไปผสมกับน้ำผลไม้ได้แล้วพอผสมกับน้ำผลไม้ได้แล้วเนี่ยมันก็สดชื่นแล้วมันมีความซ่าโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ไอ้ตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวที่ดีสำหรับพวกเรา เพราะว่าในน้ำคีเฟอร์เนี่ยนะมันจะมีโปรไบโอติกซึ่งเป็นหัวเชื้อแลคโตบาซิลัสค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้มันส่งประโยชน์ให้กับลำไส้และการดูดซึมสารอาหารต่างๆในร่างกายเรานะครับ เพราะนั้นนี่ก็เลยเลือกว่าตัวนี้เป็นตัวดีที่จะอาจจะมาทำตลาดได้ครับ ความรับรู้ของโปรไบโอติกเนี่ยนะสำหรับคนไทยเนี่ย รู้ว่าดีนะครับ รู้ว่าเกี่ยวกับลำไส้นะครับแต่ไม่รู้ว่า ความแตกต่างเนี่ยครับคีเฟอร์นมเนี่ยตัวหัวเชื้อเขาเนี่ยนะครับมันต้องมาผสมกับนมอย่างเดียว แล้วนมที่ได้มาเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาคล้ายๆกับนมเปรี้ยวนะครับส่วนตัวคอมบูชาเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่หัวเชื้อมาจากชานะครับแล้วก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปแล้วก็ หมักมันขึ้นมาในส่วนของเราเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเอาตัวเชื้อเราเนี่ยนะไปผสมกับน้ำผลไม้ต่างๆได้ที่มันดีเนี่ยนะครับ คือไอ้ตัวแก๊สที่มันเกิดขึ้นจากการผลิตของเราเนี่ยนะมันเป็นแก๊สธรรมชาติที่มันมาจากตัวเชื้อนะฮะ แล้ว รสชาติที่เราได้ออกมาเนี่ยนะครับมันก็คือจะเป็นผลไม้นั้นๆเลยนะครับ ผมเองเนี่ยก็เริ่มอายุมากนะครับ แล้วผมก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ ในสุขภาพของเราเนี่ยครับสิ่งที่เรา ถือว่าเป็นปกตินะการออกไปทานอาหารเนี่ยนะการไปสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าสุขภาพเราดี แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ เราควรจะลงทุนในสุขภาพเรามากกว่านี้แล้วอันนึงเนี่ยนะครับที่ คนเข้าใจโปรไบโอติกว่ามันช่วยสุขภาพท้อง แต่สุขภาพท้องเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกร่างกายคุณนี่ดีไปทั้งหมดเลยนะ ตัวเด่นของเราเลยนะก็คือว่าเราพยายามที่จะเอารสชาตินำก่อน ถ้าคุณชอบรสชาติเนี่ยนะฮะอย่างอื่นเนี่ยมันเริ่มที่จะคุยได้ค่อนข้างจะง่ายและอธิบายมีเวลาอธิบาย ตอนนี้ส่วนใหญ่คือออนไลน์ครับ เพราะว่าสินค้าแบบนี้เนี่ยนะฮะมันต้องใช้การอธิบายครับก็ได้การตอบรับที่ดีนะฮะในด้านของการขายในเรื่องของออนไลน์เนี่ยครับแล้วก็นานๆทีเราก็จะออกจัดบูธที่ ห้างต่างๆเนี่ยนะครับให้จัดลองชิมดูนะครับสำหรับผมเนี่ยนะฮะ ผมผ่านยุคของ corporate life มาแล้วนะครับสิ่งที่ผมต้องทำงานตอนนี้เนี่ยคือผมต้องการทำอะไรที่แบบว่าให้มันดีกับสุขภาพคุณจริงๆนะฮะแล้วถ้าคนยอมรับตรงนั้นเนี่ยนะครับแล้วพร้อมที่จะซื้อของผมไปเนี่ยนะ ผมก็พอใจแล้วฮะจะมากจะน้อยก็